พอ <laughs> ลมได้นะ
ครับนี่ก็มานี่ก็มาสับหน่อไม้เลยครับสวัสดีครับ มื้อนี้ตั้งท่าแต่สับอย่างเดียวเลยครับ เห็นหน่อไม้ใหญ่แต่ตื่นเต้น ครับ อ่า เขียวลงไปออกไปข้างนอกนะครับ ครับโอ้นี่งามๆอยู่ครับเนาะ หน่อไม้
เปียงก็เมียนแต่ตำเปียงคะแนง บ้านน่ะ
จึ๊บโอ้
เพิ่งอีก เพิ่งอีกเอิ้น
โอ้ ครับบกขาดเลยพี่น้อง
มันบ่มีแห้งฮอดเด้
นั่น
คันมันออกมาจากดินเขา
มันได้จังหวะ อืม รถมอเตอร์ไซค์เขาก็มาหาเนี่ย
ท่านเขาบอกเขาจะถ่ายคลิป
เฮ้ย
เออนั่นละนั่นละ
หูบ่
เอิ้น
เออ
นี่ เดี๋ยว
อืม อู้ตัวใหญ่ตัวนี้
ไง
อืม เดี๋ยว
ต้องผุนใหญ่
อ่า กิ่งลงมาแล้วครับ
อืม บอกใหญ่เลย พุ่นทั้งพุ่น
ครับนี่ก็ใหญ่คือกันเลยครับนี่ โอ้จะดูจะเด่นครับพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ เออ เออนะ เอาไปปลายเลยวะนี่ เออ โอ้มัน เวลาซับไปมันไปถึกแต่ ทางปลายมันนะ อืม ทางพวกเลยครับพี่น้อง ไป อ่าเออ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  ต้องเสียดายแหละครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ
หมดแล้วแม่นบ่
อืม
ไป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 เอาอยู่พุ่นเลย ใหญ่ ทางเขาเลย
โอ้พี่น้องตัวนี้ ออกห่างจาก ก่อมาเลยครับ เป็นไม้ โอ้เป็นแขนง ออกไม้ เป็นลายครับดอกไม้ลายครับนี่ นี่ต้องขุดเอาจากน้อยครับ อืม
โอ้ โอนเทะ
นี่ครับ งามงามครับเป็นลาย
ไม้ลายงามอยู่แล้ว
ทำไมลายงามครับพี่น้อง
ต้นนั้นนี่เอาบ่
อืม พวพวเลยครับ อืม ครับเอาออกแล้วก็ยังเอายากอีกอยู่ ครับ โอ้ไม้ไผ่โก้นี่มันเป็นไผ่ลายตัวนี้ ได้ยกขึ้นเกาะนั่นตัวนี้ ครับ
ได้บ่
ได้ได้
พอแล้วตัวนั้นเอาไว้เอาลงไป
งามครับพี่น้อง โน่นนี่ก็ใหญ่กันนั่น โอ้ย
ยอด โอ้เป็นไงแท้
ว่าตัวนั้นยังใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนั้นนะ คือยังมันจับมดมดมันขึ้นตัวนี้
มดมันขึ้นมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืมสีขาว นี่ก็ได้สองละครับอยู่นี่ ไอ้ตัว โอ้นั่นนะ อืม มงโก้นี่หมดหลายเนาะ มันขึ้นหน่อใหม่ครับ นี่ก็ได้สอง สามพุ่น โอ้หน่อนั่นก็ใหญ่ตัวนั้น นั่น โอ้ โอ้พุ่น
กิ่งไปพุ่นแล้ว
โอ้กิ่งลงไปถึงใต้พุ่น
มาไปเอาตั้งพุ่นละ
โอ้หมด อืม
ก็อยากได้มัน
นี่มันไผ่ลายเลยตัวอันนี้
จับต้นเลย
เป็นอย่างเนาะ อืม
สุดที่ว่านะ
ไผ่ลายโอ้งามเลยเนี่ย ครับ หน่อไม้ลายครับพี่น้อง มีอีก
เราเห็นอันนี้
โอ้มองเดียวกอเดียวจะได้ ห้าหกหน่อละครับ ปุลุปุลุ เออ
พอแล้ว แอนแอนถุง
เออ เป็นใหญ่แต่ดังชั่ว ไอ้ งามงามครับพี่น้อง กันอยู่บ้านเฮานี่ทำดีก็ว่าโอ้มันใหญ่แล้ว ผมเอาไปเผาไป โอ้หมด หมดอะไรหัวขึ้นหน่อใหม่ ครับนี่หน่อนี่งามครับพี่น้อง งอลาย ครับครับครับ งอลาย หน่อนี่ออกมาทางเป็นเลยพี่น้อง
โอ้น้ำโพ่น
ตีนโพ่นครับ หน่อลายครับ
โอ้ น้ำก็ไหลคนก็ติดน้ำ
เออ น้ำมันลายบ่ เออ ขุด อมอมมาถึง เออโอ้น้ำโพ่นครับพี่ โอ้ขุดเอาเลิกไปแล้ว โอ้มันออกมาจากคุณ แหนงครับโอ้มันออก เดี๋ยวหักดังเสียมแล้ว
พอ <laughs> ลมและดังแห้งคน
นี่ครับ งามงามเลย มันลายครับพี่น้อง หน่อไม้ครับ นี่แหละจะเอาไป เห็นยังก่อนหน่อไม้ดองวะ งามดีครับผม อืม เป็นหน่องามๆเลยครับ
งามแห้ง วันนี้มานคักเลยพี่น้อง
อืมมาถึกมอง บ่แม่นถึกมองดอกครับ
มานยางคัก
คนบ่ได้มาหาก่อนครับ นี่ก็สองเด้อพี่น้อง อีกสองครับ อืม อืม
เฮ้ยซับออนเถอะ
อ่อน อ่อนเนาะ มัน มันออกไปที่กันครับ โอ้ หน่อไม้ลายมันหน่อไม้ลาย อีกหน่อนึงนะครับนี่แต่ยาวเติบอยู่ครับ อืม เออ กรวด อะสิดึงเอามาก็ยากเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันรกครับ อืม แล้วมันมีแต่แต่น้ำครับมันเลยไปเกาะ อืมครับ เนี่ย ครับ อืม อือ สวยสวย สวยดีสวยดี โอ้มาหาสับหน่อไม้ก็ม่วนดีเด้อพี่น้อง คันเห็นหน่อใหญ่ๆสิโอ้ ม่วนครับ
บ่จมบ่
บ่จมดอกมื้อ คันมาบ่เห็นก็ จมอยู่ ครับ อืมครับ
ตัดปลายออกแน่
งามคักพี่น้องนี่ ครับนี่ ต้องเห็นบ่นี่ใหญ่ๆเลยครับ มันบังต้นไผ่เขา
ถึงเลย
เอออันนี้
เออนั่น
จุ
หรือว่าถึงหนู
อือ ครับ
คักแน่เลยเนาะ
ทำทำงาสร้างเลยครับเนี่ย ครับ
ถึงเลย
อื้อ รู้บ่ เออ ได้ได้แล้วเนาะเนาะ
ขนาดนี้
ตอนนี้ก็เต็มเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ เต็มถุงปุ๋ยถุงยามนะครับ
จะเอามีดทำไม
จะเอาไปเท ใส่ถุงปุ๋ยก่อน มาเทใส่ปุ๋ยก่อนโอ้ ปุ๋ยนี่ครับมีแต่หน่อไม้งามๆใหญ่ๆ มีแต่หน่องามๆ เอาอีกแต่ยามหนึ่งอีกเต็มถุงปุ๋ยแล้วพี่น้อง ครับ คือครึ่งแล้วครับ กลัวครึ่งถุงปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวเอาอีกคนจากยามหนึ่งอีกคนครับ โคดีแหละครับ
อ่า
แต่ก็ว่าค่อยมีคนกินเนาะอยู่พี่ก็เฮ็ดก็บ่ได้กินจักเที่ยล่ะแม่เลาเฮ็ดจากมีแต่คนไปพุ่นนะ
หมุยโบที่เขากินดี
ตาก็กินบ่ได้เนาะ
ว่าหมุยโบเขากินดี
จ้าเพิ่นแกง
เขามา แกงใส่ปลาดุกพวกอันนั้น